ได้ลายเซ็นโรนัลดินโญ่ไป
ก็ติดตามมานานครับ
ครับแล้วเป็นไงครับดีใจไหมได้เจอตัวจริง
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าตอนมาไทยสองพันสิบแปดตอนนั้นก็ตอนนั้นยังไม่ได้ตามครับ
ครับ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นคนแรกใช่ไหมคนไทยคนเดียวเลย
ไม่แน่ใจครับเพราะว่ายื่นไปปุ๊บเจ้าตัวก็ เหมือนก็ดึงเราประกาศเซ็นนะครับเพราะว่าน่าผมน่าจะคนที่สองได้ครับ
แล้วความรู้สึกที่ได้เซ็นนี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับเป็น นักเตะซุปตาร์ที่ชอบเลยครับ